ตัดใจเลยว่าเอาของเฮียทีนี่แหละ
สุดยอดเลยพี่ ครับพี่พี่อยู่
เชื่อใจเฮียทีเนี่ย
พี่อยู่พัทลุงมาซื้อรถกับน้องสุดยอดมากเลยพี่
ใช่ไม่ได้ดูรถด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย สุดเลยพี่
อะไม่
แล้วเห็นเห็นรถเห็นรถเราตรงปกไหมพี่
ไม่ ก็ตรงปกกันแหละ
อืมลองขับรถลองดูสภาพลองดูอะไรแล้วใช่ไหมครับพี่ในในเก๊ะมันมีมันมีคู่มือครบเลยนะครับพี่กุญแจสองดอกแล้วก็ใบเข้าศูนย์
ตรงปกดี อ่า
toyota ครับพี่
อ๋อไปเข้าศูนย์ toyota แล้วแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าศูนย์
มีมีมีในเก๊ะ
toyota นี้เขา เขาจ่ายหนี้ให้ใช่ไหม
เข้าเข้าพี่เข้าต่อได้เลยเพราะรถรถคันเนี้ยรถคันเนี้ยอยู่ใน
เงินเงิน
warranty ศูนย์ toyota ครับพี่พี่เข้าต่อเนื่องได้เลยครับพี่
ไม่แล้วเงินจ่ายค่าบำรุงรักษาล่ะ
ก็ไม่ใช่คำว่า warranty หมายถึงอะไรคือถ้ารถพี่เนี่ยหัวฉีดเสียหรือเครื่องพี่มีปัญหาหรือเกียร์มีปัญหาเนี่ยหรืออุปกรณ์ภายในมีปัญหาเนี่ย toyota เขาจะเคลมให้พี่มันอยู่ใน warranty แต่แต่ว่าเวลาเวลาพี่เข้าเข้าไป
อ่า
service เช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกับพี่ประมาณพันกว่าบาทอันนี้รถทุกรุ่นต้องจ่ายเงินเองอยู่แล้วครับพี่
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องปกติ
อ๋อ อ๋อได้ได้เข้าใจตรงกัน
อ่าอันนี้ warranty ใช่ใช่ warranty ว่าไม่เสียคำว่าไม่เสียคือหัวฉีดพี่เสียเนี่ย พี่ไปที่ toyota toyota เปลี่ยนหัวฉีดให้พี่ฟรีพี่ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเงินเอง แต่พวกแบตเตอรี่ของเสื่อมอะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนทุกสองปีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกหมื่นโลน้ำมันเกียร์บางท้ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนทุกสี่หมื่นโลอย่างเงี้ยพี่หม้อน้ำเปลี่ยนทุกสองปีอย่างเงี้ยเราเราดูแลของเหลวเองเพราะเราใช้งานเนี่ยครับพี่
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่ปกติครับพี่
อ๋อ แล้ว
ครับพี่
แล้วไอ้เนี่ยน้ำมันพวกเนี้ยไอ้พวกน้ำมันหม้อน้ำอะไรทางนู้น
เรียบร้อยหมดแล้วครับพี่
เรายังไม่ได้เปลี่ยนทีเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ด้วยใช่ไหม
คือ ผมผมจะบอกว่างี้ครับพี่รถพี่อะไมล์วิ่งสามหมื่นแท้ อ่ารถคันนี้ไมล์สามหมื่นอ่าพอพอผมไล่สามหมื่นปุ๊บเนี่ย
อ่าอ่า
เจ้าของเดิมเขาเช็คระยะตรงทุกอย่างพี่
อ๋อ
อ่าแล้วตอนตอนที่ผมเข้าเนี่ยมันมีมันมีประวัติเดิมต่อเนื่องอยู่แล้ว อ่าอ่า
อ๋อมี
อ่าพี่พี่เปิดดูคือกรองอากาศพี่ใหม่เพิ่งเปลี่ยนกรองอากาศใหม่กรองแอร์ใหม่น้ำมันเครื่องกรองเครื่องใหม่หมดน้ำมันน้ำพี่ใหม่หมดน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกพี่ใหม่หมด พี่พี่ลองดูด้านในได้เลยนะครับ คือรถพี่โอเคแล้วต่อต่อจากนี้ไปเวลาทุกครั้งที่พี่ใช้รถอะครับพี่ คือพี่ถ่ายของเหลว toyota เนี่ยไม่แพง
อืม
พันหกพันเจ็ดพันแปดไม่เกินนี้ครับพี่
อ่า อ๋อ
อ่าแนะนำให้พี่เข้า toyota ได้เลย
อืม
ครับพี่
เนี่ยว่า
อ่าติดติดอะไรคุยกับน้องได้เลยครับพี่
ให้คุย คุยกับเจ้าของมันได้สบายใจหน่อย
<laughs> รถรถคันนี้มือเดียวเจ้าของเดียว
แล้วแล้ว แล้วไอ้ตัวชาร์จเนี่ยชาร์จแบตเนี่ยไม่เห็นชาร์จได้เลยชาร์จแบตในรถเนี่ย
ครับ ชาร์จแบตตัวพูดถึง wireless charger ที่วางถ้าถ้าพี่ชาร์จไม่ได้พี่ต้องถอดเคสออกมือถือพี่ได้ใส่เคสหนาไหมถ้าบางบางทีมือถือมาใส่เคสหนามันตึ๊ดไม่ได้พี่
ใช่
ไอไอ
อ๋อแล้วมันไม่ใช่ยี่ห้ออะไรมันไม่เกี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะคือถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น
รู้ป่ะ
iPhone นะพี่ถ้าเป็น iPhone เคสบางๆนะพี่ผมวางมันชาร์จเลยนะพี่ ถ้าเป็น iPhone เคสบางๆนะมันเป็น
อ่า
wireless charger แต่ของของพี่นะไม่แน่ใจว่าพี่ใส่เคสเคสโทรศัพท์หนาไปไหม แล้วก็แล้วก็ต้องดูว่าโทรศัพท์พี่เนี่ยมันเป็นรุ่นที่รองรับการชาร์จหลังเครื่องไหม
อ๋อ
อ่ามันจะมีอีกครับพี่ถ้ารองรับถ้าถ้าเป็นรองรับการชาร์จหลังเครื่องอ่ะวางมันก็ชาร์จเหมือนกับพี่ซื้อ magnet หรือว่าตัวแม่เหล็กมาชาร์จอ่ะแต่ถ้ามือถือพี่ไม่รองรับพี่ซื้อมามันก็ชาร์จไม่ได้พูดถึงชาร์จกลับบ้านนะพี่
อืม
อ่าต้องดูกับโทรศัพท์ว่ารองรับไหมครับผม
อ๋อ
ครับพี่
ได้ได้ได้
ได้ขอขอบคุณมากนะครับติดอะไรโทรหาน้องได้นะ
เนี่ยว่า ว่าได้คุยมั่งจะได้สบายใจไม่ได้คุยกับ
<laughs> พี่อยู่พี่อยู่ต้องพัทลุงซื้อรถกับน้องสุดมากเลยพี่ขอขอบคุณจากใจเลยพี่ดูดูมาหลายที่แต่เลือกเลือกกับน้อง
เจ้าของรถเลยอ่ะ ไกลไกลกว่านครนะ
โอ้ไกลกว่าน้อง
ไกลกว่านครนะเนี่ยไกลกว่านครเป็นร้อยโลนะ
โอ้สุดยอดเลยพี่
เนี่ยไกลไกลกว่านครนะเนี่ย
เออ ผมผมรักพี่เลยครับพี่
มาใช้ไกลกว่านคร
รักพี่ครับพี่
นี่อ่ะ
ครับพี่
ว่าว่าว่าเราติดตามมากันมานานแล้วก็เลย
ครับพี่
ก็เลยอยากจะซื้อรถก็เลยไม่ต้องไปคิดมาก
ครับพี่ครับพี่
เอาของน้องนี่แหละไม่ต้องไป
ครับครับพี่ยินดีดูแลพี่ผมผมผมไม่ทิ้งพี่นะผมผมยินดีดูแลมีอะไรปุ๊บพี่โทรหาผมได้เลยผมยินดีดูแลมันมีเบอร์โทรที่กรอบป้ายครับพี่โทรคุยได้เลยนะครับที่กรอบป้ายที่เป็นมีเบอร์โทรโทรตรงได้เลย
ดูหลายเรื่อง อ๋อ อ๋อโทรได้ครับได้ได้ได้
ได้ได้โทรได้ตลอดพี่ ได้พี่ขอขอบคุณโชคดีปีใหม่ขอให้ขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางพี่ นะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่นะครับพี่
ครับครับครับ ครับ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 สบายใจแล้วสบายใจแล้วครับครับ
ครับครับสวัสดีนะครับครับ ครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่เคยเจอเฮียแต่เห็นเฮียในโลกออนไลน์อยู่ที่พัทลุงไกลกว่านครศรีธรรมราชร้อยกว่าโลซื้อรถกับเฮียโอนมัดจำมาเป็นแสนวันนี้รับรถนะครับคุยกับเฮียเรียบร้อยรถไม่ดีที่ไม่ขายเฮียที่สมชายครับ